เราจะมาอัปเดตหอยเชอรี่ของเรานะคะ ทุกคน เรามีพนักงานเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่เหรอคะ เงินเดือน30วันจ้ะเนี่ยวุ่นวายมากเลยเนี่ย วุ่นวายมากๆเลย วุ่นวายอะไรสักขนาดนี้นะคะ เราจะมาอัปเดต เราจะให้ดูลูกหอยเชอรี่อะค่ะ ไม่เล่นไม่เล่นค่ะ ไข่แตกหมดแล้วนะคะ ทุกคน เขาจะขึ้นมาไข่แล้ว เขาก็จะมาเล่นไข่หอยนะคะ อันนี้คือพวกตัวแม่เนาะ หอยเชอรี่สีดำใช่ไหมจานโทนี่ วันนี้จานโทนี่ส่งไข่หอยเชอรี่สีทองมาให้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ไข่เนี่ยเห็นไหม เขาออกลูกได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวแล้วด้วยนะคะ ที่เห็นดำๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีลูกน้ำซึ่งเราไม่สามารถกำจัดได้เนื่องจากว่าลูกหอยเรายังเล็กนะคะ จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะไม่ชัดแต่ว่าก็จะเห็นเป็นลูกหอยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม นี่นะคะ เนาะ ก็ถ้าเป็นปกติก็จะเห็นประมาณนี้จ้ะ ไม่ใช่ว่าถังนี้ถังเดียวนะคะ นี่คืออีก2ถังนะคะ ทุกคน2ถังนะคะ นี่นะคะ ก็แตกไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนแตกไปเรื่อยๆนะคะ แตกแล้วก็ไปเกาะอยู่ตาม ถังตามผักบุ้งนะคะ นี่นะคะ ถังนี้เคยล้างไปแล้ว ได้ใช้กระชอนนะคะ กระชอนกรองน้ำส้มมา จะมีตัวเล็กๆอยู่นะคะ เริ่มเป็นตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะพอสามารถเอา ขึ้นมาให้ดูได้ไหมนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นหอยสีทอง อันนี้นะคะ หอยสีทองถังนี้นะคะ ถังนี้เป็นหอยสีทอง ถังนี้จะเป็น สีดำนะคะ ถังนี้ก็สีดำค่ะ ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ เพราะว่าเขามา ออกปนกัน ไข่เข้ามาจากสีทองบ้าง จากสีดำบ้างนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะ เอาไข่ไว้อย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็จะเอา อันนี้ก็เริ่มแตกใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไข่สีทองที่จานโทนี่ให้มานะคะ ก็จะซ้อนกันขึ้นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ซ้อนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา กล่องไข่มาเปิดจ้ะทุกคน นี่นะคะ นี่จานโทนี่ส่งมาให้ทดลองนะคะ บอกว่าเป็น ไข่สีทองนะคะ แกะดูก่อนเนาะ แกะดูก่อนว่าจะเป็นยังไงข้างในนะคะ ข้างในเป็นยังไงเนาะนะคะ แกะดูก่อนนะ บรรจุมาอย่างดีนะคะ <laughs> บรรจุมาอย่างดีนี่ของฟรียังบรรจุดีขนาดนี้นะคะ ไข่ที่จานโทนี่ส่งมาให้นะคะ ก็แกะออกมาแล้วเนาะ แกะมาแล้วมาดูกันจ้ะมาดูกันเนาะคะ นี่อ่ะตรงไหนเห็น ตรงไหนเห็นนะคะ บรรจุมาอย่างดีนะคะ ใครสนใจนะคะ ลองเสิร์ชเข้าไปที่ โทนี่บุรีรัมย์นะคะอันนี้จะเป็นไข่สีทองเนาะที่จานโทนี่ส่งมานะคะ ก็จะมีแตกบ้างนะคะ เพราะว่าเขาเขย่ามาเนาะพวกส่งของนะคะ เราต้องลงไว้นะคะว่า ระวังของแตกนะคะ นี่นะคะ เนี่ยก็มีแตกนะคะ ไม่ใช่ไม่แตกนะ แตกนะคะ โอ้ไม่น่าถังนั้นมันเป็นสีทองเนี่ยไข่ก็เป็นสีนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น ไข่สีทองเนาะ ก็จะมีเสียงหมาข้างบ้านนะคะ หมาข้างบ้าน ร้อง หมาข้างบ้านร้องค่ะ นี่นะคะ อุ้ย เราก็จะเอาทำการไปไว้ตรงนั้นละค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมน้ำนิดนึงนะคะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะนี่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า มาต่อนะคะ ทุกคนมาต่อนะคะ นี่ไข่ของเรานี่น้ำเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะใช้ กระถางนะคะ จะเป็นกระถาง ดินเผาเนาะ วางไว้เลยนะคะ วางไว้อย่างนี้เลย เขาจะตกไหมไม่น่าจะตกนะคะ หนักอยู่นะคะ หนักอยู่หนักอยู่ โอเคอยู่นะคะ เราจะมาดูพัฒนาการของ หอยเชอรี่สีทองนะคะ หอยเชอรี่สีทองค่ะ ใครสนใจแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไข่นะคะ เข้าไปดูได้ที่ช่องโทนี่บุรีรัมย์นะคะ โทนี่บุรีรัมย์นะคะ ไปเม้นไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะ ว่าสนใจนะคะ ขอเฟซขอไลน์นะคะ ของโทนี่บุรีรัมย์นะคะ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายมีไข่นะคะ ไข่ขายนะคะ ไข่นี่ขายยังไงไม่รู้ แต่ที่เรารู้เขาส่งมาให้ป้าหน่อยลองเลี้ยงนะคะ บอกว่าป้าหน่อยเอาไปลองเลี้ยงดูนะคะ นี่คือโทนี่เอามาให้ป้านะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเลี้ยงลองทดลองนะคะ ถ้าสั่งเยอะอาจจะมีส่วนลดหรืออะไรปรึกษาเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ ทุกคน อันนี้เราจะทำไว้อย่างนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ไข่เขาแตกออกมานะคะ เราจะไปหาผักบุ้งมาวางนะคะ ผักบุ้งมาวางให้เขานะคะ มาวางให้เขาเกาะเนาะ อย่างพวก พ่อแม่พันธุ์นี้กินอะไรเอ่ยกินผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวผักบุ้งนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ผักกาดขาวเริ่มหมดแล้ว ถามว่ายายหน่อยเลี้ยงยังไงยายหน่อยล้างทุกวันค่ะล้างอ่างทุกวันนะคะล้างกระมังทุกวันล้างหอยทุกวันนะคะนี่นะคะ เห็นไหม เขาจะแบบขึ้นมานะคะไม่ตายง่ายค่ะเขากินจนหมดผักกาดเราจะมีให้ไหมแค่นั้นเลยค่ะช่วงนี้ผักก็แพงเนาะนี่นะคะ เราเก็บผักเก็บหญ้าหรือว่าดอกอัญชันเราเขาก็กินนะคะเนี่ยเขากินหมดแล้วค่ะเขากินหมดแหละแล้วก็จะเอานี้ครอบไว้นะคะแล้วเขาก็จะขึ้นมาไข่แบบนี้เนาะ ขึ้นมาไข่แบบนี้แล้วก็ เก็บนะคะเก็บ เราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาจะถ้าเกิดว่าเขาสุกเขาจะลงตรงนี้นะคะเราจะให้เขาไปอยู่ในอ่าง ที่เขาควรอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะ เราจะเอามาอยู่กับพวกพ้องของเขานะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นสีทองหรือว่าสีดำนะคะ เราก็จะให้เขาอยู่ซ้อนๆกันอย่างนี้นะคะเพราะว่าพื้นที่เราน้อยเนาะ พื้นที่เราน้อยเราก็จะ ให้เขาอยู่อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วจะทำยังไงนะคะ เรามีค่ะเรามีกระมังใหญ่ของเรานะคะ เราก็จะเอาของออกแล้วก็ ให้เขาไปอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะให้เขาอยู่ในกระมังก่อนนะคะ ใครคนก็สงสัยว่าอ้าวครัวหน่อยทำไมมาเป็นหอยเชอรี่ ก็อันนี้คือวัตถุดิบเลยล่ะค่ะวัตถุดิบเลยบางครั้ง เราไปหาซื้อไม่ได้นะคะ เราเลี้ยงวัตถุดิบเองก็ได้ค่ะเหมือนปลูกผักนั่นแหละค่ะเหมือนพวกกะเพราเราก็ปลูกเองอย่างดอกอัญชันนี่เราก็ปลูกเองอยู่ข้างนอกเลยนะคะทุกคน ถามว่าอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ นี่เลยนะคะขึ้นมาตามรั้วอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าจะเก็บจะทำก็เก็บตรงนี้เลยค่ะหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านนี่เลยนะคะ นี่เลยอยู่ตรง ต้นพุทธเรานี่เลยนี่เลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะใบเตยเราก็มีนะคะไม่ใช่มีแต่ใบเตยนะคะผักหวานค่ะผักหวาน เราไม่ทราบว่าตัวอะไรอยู่ข้างล่างนั่นนะคะนั่นน่ะ พนักงานเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะอันนั้นอะไรล่ะคะอันนั้นคือกล้วยนะคะ กล้วยหอมแอฟริกันค่ะ ลูกใหญ่ๆนั่นแหละค่ะกินลูกเดียวจุกนั่นแหละ <laughs> คาก้านะคะ กินแล้วจุกมีตะไคร้นะคะวัตถุดิบเราจะอยู่แถวๆนี้นะคะ ตะไคร้ใบให้หมากับแมวกินส่วนคนกินหัวตะไคร้นะคะ ข้างนอกนะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะมีนะต้นทูนนะคะต้นทูนเราก็มีนะคะ เราก็ปลูกอันนี้อะไรนะคะ ผู้ด่างใช่ไหมผู้ด่างเขาขึ้นเองค่ะขึ้นเองบางทีก็ได้ตัดทิ้งเนาะ ทีก็ได้ตัดทิ้ง นะคะนี่ก็จะเป็น กระชายนะคะกระชายแล้วก็นี่ก็จะเป็นขมิ้นนะคะ ขมิ้นชันนะคะเอาไว้ทำ พริกแกง พริกแกงข้าวซอยนะคะ กระชายแล้วก็ กระชายแล้วก็ขมิ้นนะคะ อันนี้คือกระชายนะคะ อันนี้คือปลูกนานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอะไรหรอกค่ะ เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เวลาเราไม่มีนะคะ แล้วเราหันมาทางนี้ใช่ไหมคะ ที่ให้ดูอยู่ในบ้านเนาะ ก็จะเป็นเตยนะคะ เตยแล้วก็นี่คือผักหวานของเรานะคะ ผักหวานนี่ก็สั่งมาจากออนไลน์ค่ะ ปลูกไว้นะคะ พริกนะคะ พริก นี่ก็คือตะไคร้นะคะ ขาดตะขานะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครจะถามว่าเอ้าอยู่ไหนนี่ไงคะ ดอกอัญชัน เราปลูกเองไว้ตรงนี้เลยค่ะ มันขึ้นมาอย่างนี้เนาะ สวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทุกคน เก็บสดๆไปกินกับส้มตำได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กะเพรานะคะกะเพรา เราก็ต้องมีนะคะ เราจะได้ แล้วอันนั้นคืออะไรคะอีเห็นไหม <laughs> อีเห็นไหมคะเรา อันนี้เราสามารถเอาไปผัดใส่กะเพราได้เลยไหมคะอีเห็นเนี่ย นะคะ แล้วก็วันก่อนมีคนก็ให้ต้นดอกทองบัญช่างมาเนาะ แล้วก็จะปลูกสวนน้อยๆของเรานะคะ อันนี้เราอยากรู้ว่าเขาออกมาทำไมนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็ตายนะคะ เขาออกมาแล้วเขาก็ตาย เราบอกแล้วว่าอย่าออกมาฆ่าตัวตายนะคะ บอกแล้วนะคะ เราได้บอกหอยไว้หมดแล้วนะคะ ว่าอย่าออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าออกมาคือตายนะคะ นี่นะ <laughs> เราก็จะเข้าไปดูหอยเราต่อนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ประชากรของเรานะคะ คุณเมลีเจ้าของช่องเมลีนะคะ หนูนาซิมบ้ายายนาวนะคะ แก่ๆกันหมดแล้วนะคะ มีสาวน้อยอยู่คนเดียวคือน้องทองคณานะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราเตรียมเอาไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะวางทิ้งไว้เลยเนาะ แล้วก็จะมาล้างอ่างหอยใหญ่นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกับ คลิปเลี้ยงวัตถุดิบไว้เองนะคะ เก็บวัตถุดิบในบ้านทำได้เลย ขอบคุณทุกคนค่ะ